ถ้า confirm ก็จะมีภาพยนตร์อีก สอง เรื่องครับผมแล้วก็มีซีรีส์เรื่อง Mouse นะครับรีเมคของทางเกาหลีนะครับของ True ซี เจ น่าจะได้ดูกันปีหน้าครับ
ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
อ๋อผมถ่ายจบเรียบร้อยแล้วครับก็คือรอรอ post production รอรอฉายอย่างเดียวคือ คือก็รู้สึกสนุกมากกว่าครับเพราะว่ามันเป็นบทที่เราชื่นชอบมากเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออตอนที่เราได้ได้ยิ่งได้อ่านความเป็นมาของบทตัวนี้จากนักเขียนตามตามสื่อสัมภาษณ์ต่างๆเรายิ่งเรายิ่งประทับใจโอ้ผมมองว่ามันเป็นคนละรสชาติมากกว่าครับเพราะว่าเรื่ององค์ประกอบใดๆเนาะพอมันถ่ายทำคนละประเทศวัฒนธรรมมันก็ต่างกันเพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นอายที่ไม่เหมือนกันครับผมเอ่อผมมองว่ามันเป็นเรื่องของสังคมตัว character บางอย่างอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเราเอามาตีความเป็นเป็นความเป็นความไทยเนี่ยมันจะมีความ มันมีความเฉพาะตัวที่ผมอาจจะอธิบายตรงนี้ไม่ถูกเหมือนกันอาจจะต้องรอให้ติดตามไปดูกันเองครับ
พอเราได้เล่นเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยอะไรคือจุดเด่น ความมาเป็นรีเมคจริงๆคุณก็คือแบบเจ้าพ่อรีเมคเกาหลีเหมือนกันนะ
อันนี้คงต้องบอกว่าคู่กับพี่ชาคริตแล้วล่ะอันนั้น <laughs> เพราะว่าแบบคือมันมันเป็นความบังเอิญมากกว่าครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าอะไรที่เรารู้สึกสนุกเราก็ทำอะไรที่เราไม่สนุกเราก็เดี๋ยวอาจจะต้องดูดีๆก่อนนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เราเน้นเน้นสนุกไว้ก่อนเพราะว่างานกองถ่ายเนี่ยมองผิวเผินอาจจะดูไม่ใช่งานหนักมากแต่ว่าเราต้องใช้เวลากับมันนานมากแบบแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเช้ากลับดึกแล้วไปทุกวันแล้วเราไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ที่เราชอบอ่ะมันก็ทรมานเปล่าๆครับ
อย่างนี้เรามีแบบไปดูแบบเวอร์ชัน original ของเกาหลี
อ๋อแน่นอนครับคือเราได้เห็น original ก่อนเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบมากเราอยากเล่นเรื่องนี้มากครับ
ก็คือจริงๆเราเคยเคยได้ดูมาก่อนก่อนที่จะ
เคยได้ดูก่อนใช่ครับ
มีงานติดต่อมาพอติดต่อมาก็คือรับเลย
ใช่ครับใช่
ไม่ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธเลยเป็นบทเป็นบทที่ชอบมากครับ
อ๋อเรียกได้ว่าแบบจริงๆปีนี้ครึ่งปีหลังก็คือมีผลงานเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็จริงๆอาจจะเหลือไม่แน่ใจมีภาพยนตร์เรื่องนึงที่ถ่ายทำไว้นานแล้วก่อนก่อนโควิดอีกครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ฉายชื่อว่า Start It Up แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีฉายปีนี้หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวขอถามเรื่องชอพอหนึ่งหน่อยแบบว่าค่อนข้างแบบหนังค่อนข้างแบบดูเดือดเลยนะ
ครับผม
แล้วเป็นหนังแบบว่าซอมบี้แรกๆเลยที่ดูมาเป็นยังไงบ้างช่วงระหว่างถ่ายทำ
ใช่ใช่ ก็สนุกดีครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นแนวสงครามโลกเนาะแล้วเรารู้สึกว่าเออการได้การได้ไปเล่นพีเรียดกลิ่นๆแล้วมีความเป็นทหารด้วยเนี่ยมันมันสนุกดีแล้วก็หนีอะไรกันใช่เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นหนังซอมบี้ครับ
เรียกได้ว่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์วิ่งกระสุนลุยสุด
มีมีมีหมดเลยครับ
มีแบบบาดเจ็บอะไรอย่างงี้บ้างไหม
บาดเจ็บอาจจะมีบ้างครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรครับ
แล้วการร่วมงานกับอัดล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ดีครับอัดอัดเป็นคนที่เก่งมากๆครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครได้ดูดอยบอยเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเอออัดเขาเป็นคนที่เป็นนักแสดงที่มีฝีมือครับ
เรียกได้ว่าหลายคนบอกว่าตอนแรกหน้าหนังน่ากลัวแต่แบบเข้าไปทุกคนออกมาร้องไห้กันหมดเลย
ก็ผมว่ามันก็มี element ความความดราม่าอยู่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
งั้นให้นนท์ฝากหน่อยให้แฟนๆสนับสนุนหนังไทยหน่อยปีนี้
ครับก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับผมมองว่าคือไม่ต้องภาพยนตร์ของผมหรอกก็ภาพยนตร์ไทยทุกๆเรื่องแหละถ้าเรื่องไหน enjoy ก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับผม